เราเห็นคอมเมนต์นี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเข้าใจนะว่าประเทศเรามันก็เจออะไรกันมาเยอะเนาะหมดหวังว่ามันไม่มีใครดีเลย ถึงขั้นต้องโหวตโน มันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกของระบบประชาธิปไตยแต่ว่าเธออย่าลืมว่าประชาธิปไตยมันก็คือการเลือกข้างอะมันจำเป็นจริง ๆ ที่ต้องมีนักการเมือง การที่เราบอกว่ามีนักการเมืองเลวหมด แล้วเราไม่อยากเลือกใครเราจะโหวตโนอะแล้วเราต้องการการปกครองแบบไหนอะหรือคนที่ไม่ไปเลือกตั้งหรือคนที่เลือกที่จะไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเอง ในฐานะประชาชนเจ้าของประเทศเรามีสิทธิ์ สมมุติว่าช้างเหยียบหางหนู แล้วเราบอกว่าเราไม่สนเราโหวตโน เราไม่เข้าข้างใครไม่เข้าข้างช้างไม่เข้าข้างหนู มันก็ไม่แฟร์กับหนูเปล่าวะเราไม่เห็นด้วย แต่เราเคารพแต่ถ้าเป็นไปได้ลองพิจารณาดู ยังเหลือเวลาอีกเดือนกว่า ไม่อยากให้หมดหวังกับประเทศนี้ เพราะว่าแกเราเดินทางมาแล้วกว่าเกือบ 30 ประเทศ ประเทศไทยคือแบบเลิศมาก มึงจะโหวตโนนะขอ